เดี๋ยวจะยิงใกล้ๆดีกว่าแล้วจะเดินกลับมา ทันที่จะหมุนกล้องตามเครื่องร่อนเพราะว่าตอนนี้เจ็บขามาก เนี่ยถึงไม่อยากหันหน้ามาทางเนี้ยเรียบร้อยอย่างที่เห็น นี่ผมจะยิงอีมุมเดิมคือหกสิบแล้วก็เอียงปีกที่แต่ผมปรับตรงแผนหางดิ่งข้างหลังเนี่ยให้เลี้ยวขวามากขึ้น และดูว่า จะเป็นอย่างไร โอเค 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 เอ๊ะแล้วมันแข่งในโรงยิมมันจะได้ไหมเนี่ย ดีขึ้น มายิงอีกครั้งเรียนรู้ไปด้วยกัน หกสิบห้านะครับ ยิงด้วยมุมหกสิบห้าองศาแล้วก็ปีกตั้งฉากกันไปเลย มาทดลองอีกครั้ง โอ้ยเนี่ยขึ้นไปสูงกว่าทุกเที่ยวที่ยิงเลยอะ อ่ะแต่ยังร่อนไม่ดีอะตกเร็วมากเลย ขนานกันไปเลย และอยู่ใกล้ๆกล้องผมจะได้จับภาพได้ง่ายเพราะว่าขามันเจ็บละ โอ้อีแม่ มันหลุดไปเองอะไม่ได้ตั้งใจยิงเลย อืม มันมีปัญหาตรงหางอะเดี๋ยวดูตัวใหม่ผมดีกว่าเพราะตัวใหม่ผมเอาที่จับทางหางไว้ด้วย มา อันนี้คือลำที่ทดลองอยู่และอันนี้คือลำที่ ที่ลองเอ่อที่ทำมาที่ถ่ายในคลิปอะครับ จำกันได้ไหมอ่ะแต่ว่าที่พิเศษก็คือนี่ เห็นทางนี้ไหมขวามือผมอ่ะมีที่จับอีทางซ้ายไม่มีที่จับแล้วผมก็ ทำให้มันไอหางเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นเพราะว่า ไอหางข้างซ้ายไอตัวเนี้ยมันประมาณสัก สามมิลไม่ถึงสี่มิลแต่อันเนี้ยผมทำเป็นห้ามิล แล้วก็มีที่ยื่นออกมาหนึ่งเซนแล้วดูว่ามันจะบินดีไหม แล้วผมจะเออผมลืมถ่วงน้ำหนักว่ะมันจะเป็นไงวะเนี่ย อ่ะลองยิงไปก่อนแล้วก็รู้เรื่องน้ำหนักแต่ว่าจะ ใช้วิธีที่แปดสิบห้าองศาแล้วก็ ยิงแบบตรงๆนี้เลยนะยืดได้สุดแรงเลยแล้วก็เออผมทำให้เลี้ยวขวาด้วย อื้อ โอ้แม่ขึ้นสูงมาก อ่าแต่ล่อน หัวหนักไปหน่อย หัวหนักไปอะ แต่ก็เป็นเกลียวอย่างที่ต้องการ เย้สำเร็จรู้แล้วว่าทำไง ปรับให้เครื่องร่อนเนี่ยเลี้ยวขวา โดยใช้แผ่นหางหางดิ่ง แม่ฉัน น้ำหนักเยอะไปนิดเนี่ยลงเร็วไปอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้เอาน้ำหนักออกไปทีละนิดทีละนิดแล้วเดี๋ยวต้องเอาออกอีกแต่บินวนอย่างที่ต้องการแล้วและต้องเพิ่มแรงดันชายปีก ด้านขวาอีกนิด ผมย้อนกลับไปดูคลิปอะที่ยิงมันไม่ใช่แปดสิบห้า มันอยู่ระหว่างหกสิบกับเอ่อ เจ็ดสิบองศาเอง แต่เอียงปีกเหมือนกันเดี๋ยวลองดูใหม่ แล้วผมก็ปรับ โย่ ตอนนี้ผมเอาน้ำหนักมันออกไปหน่อยนะครับ เอาส่วนหัวออกไปหน่อยสังเกตไหมมันจะบิน บินไม่นิ่งอ่ะ โอ้ อีแม่มาถึงนี่เลยบ้าบอคอแตก <laughs> เห็นไหมครับว่า พอเขาผมร่อนออกไปแล้วเขาก็จะบินตรงๆไปแล้วค่อยๆเลี้ยวขวานิดนึงก่อนที่จะตก อีถ้าเราปรับได้แบบนี้ครับเรายิงขึ้นไปมันก็จะใช้ได้ ส่วนถ้าในกรณีที่บอกว่าใครบอกว่ายิงขึ้นไปแล้วเสร็จ คือตั้งแบบนี้ดีแล้วแต่พอยิงขึ้นไปแรงๆแล้วเกิดอาการเอ่อที่เขาเรียกว่า แทนที่จะขึ้นไปแบบสูตรที่ผมบอกแทนที่จะขึ้นไปถึงเวลาปุ๊บเนี่ยคือยิงเอียงงี้ใช่ไหมขึ้นไปถึงเวลาปุ๊บดันขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวโค้งงี้ใช่ไหมมันดันไม่เป็นแต่มันเป็นที่ว่ายิงขึ้นไปปุ๊บแล้วพอถึงไปจุดดิ่งปุ๊บแล้วก็ดิ่งหัวลงมาเงี้ย ไอ้นั่นไม่ได้เกิดจากอะไรเลยครับเกิดจากแบบนี้ดู ปีก ปีกครับ ปีกไม่แน่น ไม่ใช่ไม่แน่นอะตรงเนี้ยมันเริ่มหักแล้วเพราะว่ามันแรง ไอ้นี่เยอะเดี๋ยวผมจะไปแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ ใหม่ แต่อันนั้นไม่เป็นอันนี้เป็นคาดว่าไอ้ตอนที่ บินมาชนอีเสาเนี่ยแหละไอ้ขาเนี่ยแหละ